ได้สุด อุ๊บซี
สวัสดีค่ะ วันนี้ม่อนจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาอีสานด้วยกันเด้อ กติกาการเล่นจะเป็นยังไงเพื่อนๆจะทายถูกกันไหมปะเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลยจ้า
Ist okay.
คำนี้นะคะอ่านว่า
เป็นจากเครือพันธุ์ไหมคะอาจจะจาก
ไม่ใช่ค่ะ
No.
มันเป็นของกินนะคะ
เป็นของกินค่ะ
Okay.
โอ้ย
สตรอเบอรี่ไม่ใช่ค่ะ
สตรอเบอรี่
No.
เอ่อแล้วก็
Melone.
อะไรนะคะ
Teng, äh, Melone.
แตงโมเหรอคะไม่ใช่ค่ะ
No.
Banane.
กล้วยไม่ใช่ค่ะ
No.
มาเอ่อไม่เอ่อ
ข้าวโพดไม่ใช่ข้าวโพด
No.
Ananas
สีเหมือนอนานัสค่ะ อย่าบอกอึค่ะบอกอึสิ
Mango.
No.
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มะม่วงค่ะ
เอาเป็นดูกิน
บอกอึ
มันเป็นมันเป็นฟอร์มยังไงอะ
มันเป็นฟอร์มอย่างนี้ค่ะ
Honigmelone.
No.
แคนตาลูปไม่ใช่ค่ะวันฮาโลวีนต้องใช้วันฮาโลวีน
Kürbis.
ภาษาไทยเรียกว่า
Ähm, ähm,
ภาษาไทยวันฮาโลวีนใช้ฮาโลวีนนะสิงโต ภาษาไทยเรียกว่า
ฟักทอง
ผักถูกต้อง อัพแล้ว
น้ำมันชอบกิน
อัพแล้ว
น้ำมันชอบกิน
เช็คค่ะ ฟักทองแปลว่า
ปักอุ้ย
บอกอือค่ะ
ปัก
อ่านว่าอะไรคะ
ใส่เก็บคลิป ฮะ ใส่เก็บแคป
ใส่เกิบคีบคำว่าเกิบคีบค่ะจำคำว่าเท้าเกิบแปลว่ารองเท้า
ฮะ
เกิบคีบเอิญแปลว่าอย่างคะ
Ähm,
เกิบ
Hausschuhe, Sommerschuhe.
No.
ไม่ใช่อ้าวเหมือน summer shoe แต่มันต้องคีบอะค่ะ
มันต้องคีบ
เขาเรียกว่าอะไรคะเกิบคีบเกิบคีบ
Gummi.
ไม่ไม่ไม่
Gummischuhe. Gummischuhe.
ไม่
กูมีชัว
Ähm, die Schuhe war, die Schuhe im Schwimmbad, die ich
เกิบอะไร คะ ย่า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 ที่เราไปชูบัตรชื่อ
habe.
Äh, Wasserschuhe, Sandalen.
ว่าอะไร ซันดาสุภาของเรา
Auf Thai, auf Thai, auf Thai.
ถูกต้อง ค่ะเอาไทยเรียกว่า
Ähm, ähm,
รองเท้าอะไรคะ
ไม่รู้
รองเท้าพี่
เนื้อ
ไม่หนูหนูไม่รู้ค่ะ
รองเท้าอะไรคะ
แขน
รองเท้าแตะค่ะ
เท้าแตะ
ค่ะ
dreizehn.
ไทเซน
eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, neun, elf, dreizehn.
โอเคอ่าน
neun, elf, dreizehn.
โอเคอ่านค่ะ
Und äh.
Ey, falsch rum.
Ey, falsch rum.
อ่านว่าอะไรคะ
Okay. ใส่ซอง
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 Song, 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 Song.
Schicken halt. ส่งเหมือนว่าส่งอีเมลหรือว่าส่งเหมือนว่าส่งอีเมลหรือส่งอีเมลหรือส่งอีเมลหรือว่าส่งของใช่ไหมคะ
ภาษาอีสานใส่รู้จักคำว่าใส่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะใส่เสื้อผ้าแล้ว
อ่าฮะแล้วส่งไปว่าอะไรคะ ใส่ส่ง
Ich weiß, wer mir helfen kann. Ich weiß, wer mir helfen
ข้างล่างสิงโตใส่ส่งเร็วๆจะไปโรงเรียนแล้วเร็วๆไม่ใช่แล้วใส่เกิบค่ะ
รองเท้า
Rucksack, Rucksack.
Rucksack.
ไม่ใส่อะไรคะของสิงโตต้องใส่
กางเกง
ถูกต้อง
ใส่กางเกง
ถูกต้องค่ะ
ใส่กางเกง
ถูก
ย่า
ใส่ส่งไปว่า
ใส่กางเกง
ใส่กาง
ผ้าเด็ก เฮ้อ
คำว่าอะไร
เฮ้อ
คำว่าอะไรคะ
ผ้าแตกฮะ
อ่ะฮะโอเค โอเค
ผ้าแตก
ปลาแดกค่ะ
ป้า
อ่ะปลาแดก
ป้า bedeutet
ไม่
ป้า ป้า bedeutet
ปลาแดก แม่อิสแม่ไม่ได้กิน ที่ใส่ที่ใส่ส้มตำค่ะ
ที่ใส่
แม่ยายน้อยชอบตำ
ชีส Oh no!
ชีส
Cheese rings.
ไหนปลาอะไรคะลูกปลาอะไร
อาจจะมาเป็นบอกใช่ไหม
ปลาแดกค่ะ
Thunfisch
No.
auf Thai เอ่อ
อืมไม่ใช่ทุนฟิชค่ะที่ไหนใส่ส้มตำแล้วมีกลิ่นหอมๆรู้ไหม
ใส่อะไรคะ เอ็ม
ปลาอะไรคะ
ปะเอ็มปากกาปีปากกาปีปากกาปี oder so
ปลากะปิ ได้ไหมคะหมดเวลา
อ้าวไม่มีเวลาด้วยเหรอคะ
ได้
ไม่มีเวลาด้วยเหรอคะ
โอเค อีกกึ่ง อีกกึ่ง
โอ้ยอีโมเมอีเกิงงามงามโมเม อีเกิงมันสวยมากเลยค่ะวันนี้
ไอ้ไฟ
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ nicht Name.
โมเมจี heute Abend อีเกิง ist so สวยมากๆ so beautiful
Ein Mädchen, ein Mädchen,
Ing เธอ
มันอยู่ตอนคืนค่ะ
ein Mädchen, ein Mädchen,
อยู่ตอนคืนค่ะ
ein Mädchen, ein Mädchen.
Himmel
อีเกิงไม่ใช่คนค่ะ
Regenbogen!
Stern
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บน
No.
ดาวดาว
ฟ้า มันอยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้าเอิ่ม
ดาว
Mond, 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 Mond.
สิงโตชนะ
จาน
พระจันทร์ค่ะ
พระอาจารย์ Oh my god เราได้ศูนย์ Upsi Upsi
โอเค
God
คำ
God
คำว่าอะไรคะ
มิจิลี มิจิลี
โอเคอ่านว่า
มิจิลี
เหมือนเราขี่ที่รถไฟวันนั้นนะคะแม่แม่คะแม่คะทำไมวันทำไมวันนี้มันมิดจีรีคะ
Okay.
อ่ะมันเงียบจัง
ถูกต้องถูกต้อง
มันเงียบ
เงียบไปว่า
มิจิลี มิจิลี
ชัว
ลุมลืมเคี้ยว ลืมข้าว ลืม
ลืมข้าว
ลืมแปลว่า
อ่าหนูลืมข้าวแม่หนูลืมข้าวเหมือนว่า
หนูลืมซื้อ หนูลืม
ลืม
ข้าวหนูลืมข้าว หนูลืมข้าว
No.
หนูลืมซื้อข้าว ไม่ถ้าเกิดแม่บอกว่าให้หนูซื้ออะไรที่เป็นของกินแล้วก็หนูลืมหนูบอกว่าหนูลืมข้าวลืมข้าว
แม่เฉลยนะคะลืมข้าวไปว่าโอ้
Okay.
อากู
หนูลืมหนูเพิ่งลืมไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
หนูลืมข้าว
หนู
หนูลืมข้าว
Okay.
จากเบอร์สาม
นี่นี่เลขอะไรนะจ๊ะ
เบอร์สามจ้ะ
สาม จบไปไปกุ้ง จบไปงี้
Shopping.
แปลว่าเออเป็นอาการนะคะ
อาการ
รู้จักคำว่าเบิงปะคะ
ดู
อยากแปลว่าดู
I got, I got, V M, I got, V M.
ดูอะไรคะโมเมบอกว่าแม่แม่น้องทำอะไรไม่รู้เข้าไปจอบเบิงกันเร็วไปจอบเบิง
Ausspionieren.
ภาษาไทยค่ะ
Ähm.
ภาษาไทย
แอบดู
ภาษาไทย
แอบดูแอบดูแอบดู
แอบดู แอบดูซูปา จอบเบิง
จอบเปิง
แม่พูดกับโมเมตลอดพูดกับสิงโตโมเมตลอดเลยค่ะคำนี้
Okay.
ตลอดเลย คำนี้ค่ะ
มีเฮม
อ่านดีๆสิคะ
Hausaufgaben
เจ๊ค่ะ
Was? Echt jetzt?
ไม่ใช่ค่ะ
Was? Echt jetzt?
ไม่ใช่ค่ะ Kinderzimmer ก่อนอาเป็นคีโนเราต้องทำเก็บอะไรคะ
เก็บ เก็บห้อง
เก็บห้องเมียนเฮียนแปลว่า
No.
เก็บห้อง
No.
ทั้งบ้านเลยทั้งหลัง
เก็บโซฟา
No.
เก็บบ้าน
ซูปา เจอว่าเมียนเฮียน พูดเมียนเฮียน
เมียงเฮียแปลว่าเก็บปะ
อ่าฮะทำความสะอาดบ้านค่ะคำนี้ค่ะ
เยี่ยมไหมครับ
ใส่จอก
ดิเลส อ่าฮะ
ยัก
คำนี้เป็นคำของสิงโตที่แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ชอบพูดกับสิงโตนะคะ
อ่ะ
ใส่จอบ
ไอเดียใส่จ
แปลว่า
จอก
Okay.
ใจ ใจ
ไส้จอกไส้จอก
ใจ ใจ
ไส้จอกจอกแปลว่าอะไรคะ
ไอติมใส่จอก
แล้วจอกแปลว่าอะไรคะ
จอกคือ
จอย
จอกคือจอก จอกคือจอก
Okay.
ไอติมใส่จอก
แล้วจอกแปลว่าอะไรคะ
จอกก็คือไอ
Waffeln.
อย่า
Waffeln.
เหมือนแก้วอะค่ะ
Waffeln.
น้องได้
ใส่แก้ว โอเค อ่านว่า
คลังเบน
กลางเว้นแปลว่าอีหยังคะกลางเว้น
คือเป็นไงอะคะ เอ็ม
กินข้าวกลางเว้น นอนกลางเว้น
Frühstück กลางวันกลางวัน
กลางวันถูกต้องค่ะกลางเว้นแปลว่า
กลางวัน
กลางวันแปลว่า
กลางเว้น
โอเค
Okay.
ลองทำเป็นประโยคให้แม่ดูสิคะ
ที่โรงเรียนหนูกินข้าวกันเว้น
ว่า
คือ
ค่ะ
สปาเกตติบลอนนะ
เราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วจ้ะผู้ชนะได้แก่ อัปเราคุณมาดิค่ะ ปรบมือให้กับพี่โมเมด้วยค่ะโมเมชนะ สิงโต ตัวกินอะไรคะลูกโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับเกมหน้านะจ๊ะ กับ Family Bye
บาย